ครับผม ครับ สวัสดีครับผม มาพบกับบ่าวบิวคือเก่าครับผม บ่าวบิวพาแซ่บคือเก่าครับ <coughs> หิวข้าวพ่อแม่พี่น้อง หิวข้าวแฮงๆ จนสั่นมาแล้วครับ หิวจนสั่นละ อยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบแซ่บๆ แบบนี้นะครับ หิวข้าวสั่น ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวก็มากินนำบ่าวบิวเด้อครับผม เอาแบบน้ำข้นๆ กินกับโอเลี้ยงพ่อแม่พี่น้อง โอเลี้ยง น้ำโอเลี้ยงแซ่บขนาด เอาแบบน้ำข้นๆ ไปเลย วันนี้กินแบบน้ำข้นๆ มาครับพ่อแม่พี่น้อง เมาแต่ถ่ายกล้องพ่อแม่พี่น้อง เมาแต่ตั้งกล้องครับ เย็นก่อน วันนี้สิกินแบบแซ่บๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง แบบซ่าๆ แซ่บๆ ซดน้ำ อืม